ดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีบ่ทุกท่านที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย อ่ะเนยได้สบายดีปะลูกยังเนย อย่าเพิ่งขึ้นไปบ่าวตายสิทับหัวเลยเนาะ อยู่ท่านี่นั่น แม่ใหญ่จื้นพี่น้องเพิ่นลงมาเฮือนบ่ได้ น้องเอ้ย
โอ้ยแม่ไข้แน่แล้ว
ให้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นนะ
ไข้แน่แล้ว อันนี้ก็หลัง
สิเป็นอะไรนะพี่น้องเนาะ
ไข้แน่แล้ว
ใครแน่ว่าคือตูดลงมาแนวนั้นยาย
ตูดแนวนี้แล้ว
ว่านมาเห็นเพิ่นไปนั่งอยู่กี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากตำหูผัก นั่งตีนด้วยด้วยเฮ็ดบ่ได้ ได้แต่ขึ้นไปนั่งเบิ่ง ว่านนี่กะ
ไข้แน่แล้วแหละพี่น้อง
เดี๋ยวเฮาสิมาถามอาการเพิ่น
ไข้แน่แล้ว
อันยับมาแม่ใหญ่สิตามลูก
เศร้าแล้วแหละบาทนี่นะ
เช้าขากบ่ยาย
เศร้าได้แน่แล้ว
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
เอ้าเตียงเจ้ากะเบิ่งเบิ่งสิเฮ็ดเตียงให้ก่อน เตียงมันคือปิ่นท้อง
ไข้แน่แล้ว สิไปมาได้บ่แหละมื้อนี้สิไปหาเขียดมื้อนี้
อย่ามาว่าจังซั่นติ
สิไปหาเขียดน้อยมื้อนี้นะ
อ๋อ
ไปได้แน่เลยสิซักไม้ก็เท่าไป
ยังสิซักไม้คันเท้าอยู่
ซักเล็กหน่อยหั้นแล้ว
บ่ไปเป็นหยังค่ะว่าอยู่เฮือนนี่แหละ <coughs>
อยากไปแล้วอยู่บ่ได้ซ้ำใส่โทษอยู่ในเฮือนนี่ สำคนโทษ
เพิ่นเคยไปคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็แตะกี้ก็เคยไปหาขี้ส้มขี้ซี่แบบว่าเคยไปหั้นเดะ
สวัสดี ไปเอาแหนงหน่อไม้แหน่ในข้างกอนี่ข้างสวนเฮานี่เห็นลายแหนงอยู่
เห็นลายแหนงบ่ หน่อไม้ก็
แหนงบักใหญ่บักใหญ่
โอ้
โอ้ยไม่เอาเอ้ย
<coughs>
เห็นแต่ประท่านเจ็บขาเจ็บแข้งพุ่นน่ะ มันไปเลี้ยวเบิดละบ่
เพิ่นก็เจ็บขาบ่แม่น4วันแล้วบ่
แม่ไปใส่เอาเลยแม่เจ้าไปทางไหน
สงสัยสิ4 วันแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปหาหดสวนก่อน
โอ้ยบ่ฮดฮดสิได้บ่
หดผู้หดขีดได้อยู่พอได้จังดีจังยะก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้
อืมๆ มันผลิกนะแม่ขาสิ้นผลิกป่ะ บ่ได้อั่น หาหยังห่มบ่ยาย ทาอยู่ยาน
กินยา
โอ้กินยาเอา
ยานั่นก็ดีแท้ๆยาเพิ่นฝากมาให้นั่น
อื ม อืมๆ
โอ้ยคันบ่ได้ยาอันนั้นยาโรงหมอยังบ่สั่ง
เออ
แต่พอเป็นยาดีแท้
อืม
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ FC ทุกท่าน
อืม
แม่จื้นก็ได้ จำที่คุกที่ข้อ แม่อันเอ้ยแม่เจ้าประชัยแต่เด็กแต่เดินแท้ เฮ้ แม่เจ้าประชัยแต่เด็กแต่เดินแท้
ออกไปเบิ่งเต้าว่าสิบอกไว้
อยู่หน้าก็สิเบิ่งแต่ว่า
จากน้ำเพิ่น เฮาก็บ่จักนำเนาะ
คือว่าหัวเมือมากคืนนี่
<coughs>
จนสิแจ้งนะยังเสียงซิมกันอยู่
ห่วยไผสิมไผใหญ่
คือพันบอกหรือว่าจังใด
บ่
ได้ถามชะนี่ก็นั่งหนักอยู่นอนนำกัน ที่สร้างเขาว่าตาไม่ไผ่กระดักกระดอเถอะ
สิมกันอยู่เบิดคืนเพราะว่า
แม่นเพิ่นกินกับเพผู้เพิ่นพากันเป็นบ้า
<laughs> เฮาก็ตื่นเฮาบัดหลับอยู่บัดยังขึ้นเขาไปหยอกหลานอีกได้แม่ จนเที่ยงคืนเลยเขาไปหยอกหลานอีกป้าเฮาว่าซุมเพิ่นบัดมันยังเว้นอยู่บ่ว่าหรือ
ว่าจะ ว่าอยากมาที่ทองทองเบิ่ง
คือแนวใดวะ เฮาก็ว่าเฮานอนแต่หัวแลงบ่ว่าคืนพากันหยอกหลานแซวแซวอยู่
ว่าอยากมาซองเบิ่งผ่านลูกยากพี่น้องเอ้ยได้ยินแต่เสียง
ป้า
ว้าย
จีบกันอยู่บ่ อืม
ว้ายมันยังสีมกันอยู่ว่ะ
อืม
ว่าสิข้านลงมาซองเบิ่ง โอ้ยเป็นแม่นสาเด้ว่ากันได้นอนแล้วก็จำ
<laughs>
เอวก็ ทำเอาผ้ามาพันเฮ็ดไปดี
มันเจ็บที่มันตึง อันเส้นหรือว่าขาเส้นขาเส้นแข้งน่ะยังตึงแฮงบ่ใหญ่หรือว่าแนวใด
ตึงหั่นแหละคันเฒ่าจังไดจังหนึ่งมันก็เฒ่าบ่ได้ได้
อืม
ทำ
อย่าเพิ่งเฒ่ามันเฮาว่ะ
โอ้ทำก้อนพุ่นแหละ
เออ อย่าเพิ่งไปเฒ่ามันให้เส้นมันอันน่ะก่อนให้มันคลายจักหน่อยซะก่อน
ที่แม่นเส้นนั่นแหละ
เส้น
คันว่ากระดูกหัก
เส้นบ่เดียวเฮากินอันนั้นได้แม่เฮากินกระดูกอันกระดูกหมูกระดูกหยังที่บอกเส้นขาวๆใหญ่ๆน่ะ
โอ้
มันสิผลิก
ยังปุดโลด
เส้น นี่เส้นอยู่ในอันหน้าแข้งในหน้าส่วนน่องเส้นใหญ่ๆนะ
ปุดแล้วก็ อ่อนลงเบิด ถ่ายเบื้องนี้นะอ่อน เครื่องฮอด
ยิ้มงามแท้เด้เนาะร้านแม่ใหญ่จื้นนี่ ให้มัดผมมีหางให้ตั้งแต่พู้น เพิ่นมัก
อ่อนลงเบิดกระดูกกระเดี่ยว
อืม
ย่างบ่ได้เลยอย่างมากินยามานวดมาหยังมาดึงแม่เนยมาถก
อ๋อ อืมๆๆ
แม่เนยมาถกแม่มันเข่าเสียงกบโลด
ดีนะแต่ว่ามันเข้าน่ะเนาะมันบ่เข้าแฮ่งสิไข้ขาน่ะ
ท่านแม่นอีหยังและเขาหรือเส้นขึ้นมาบ่จังว่าหลั่นผุดมา
แฮ่งสิบวมแรง เส้นนี่
อันตราย โอ้ย ยังบุญหลาย
มีแต่แนวโฮมแม่ใหญ่จื้นนี่
ยังบุญหลาย
อืม
แค่แต่บทข้อหักตาย
<laughs> เหยียบ <laughs> อยากหายถึงอยากฮ้องพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใดเพิ่นเหลือใจเพิ่นไปมาบ่ได้
ลมคุมปฏิบัติคอหักตายเนาะ
<laughs> เพิ่นเว้าผิดอันสุนน้องเพิ่นนั่นแหละผลิกนะ ไปมาบ่ได้เพิ่นก็หัวอยู่แถวเตียงเลยพี่น้องเอ้ยบางทีอันลูกหลานเฮ็ด อันนั้นนะ แบบหลงๆลืมๆเพิ่นก็หัวอยู่แถวเตียงแหล้วคันบ่พาเพิ่นไปก็ได้
ว่ามันไปบ่ได้เลยค่ะ ไปว่าเอาหยังก็จ้องจ้องจ้องไปน้ำป่องน้ำหู
อืม อ่า
เขาว่าเอาหยังแง่ก็ยัง จ้องโอ้ยทำก็กำหนด
คันนี้สินั่นนั่นนอนอยู่ในรถเข็นเนาะ
วัดตะไคร้มาวัดตะไคร้มาวะ
อา
เขาว่าอยู่ข้างนอกข้างข้างก็จ้อง
ส่องเบิ่ง
จ้องพ่อหาจ้องอยู่กับพี่แล้ว
อืม อืม
โอ้ยทำไมจะเจ๊วะ
เป่าอีกแล้วเจ็บอีกแล้วนะกะ
อะไรลูก ใช้เจ็บแล้วบ่เบิ่ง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 
อืม
เอาละ
อาการเขาแม่จึงก็ยังอันระบมอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่อันยังไข้แน่ไข้กว่าเก่าแน่
ไป แล้วไปเองก็สิได้อยู่ ปล่อยไปเนี่ย
นี่ใช่ไม้กันเฒ่าเจ้าบัด โอ้ไม้กันเฒ่าอยู่ทาง
บ่คือถึงน้ำเมื่อวานนี่ เพื่อน้ำที่ มันยังอะไร
มะขามเว้ย
เขาจะมามุ่งเรื่องไงที่ยังโขกโขก
บ่าวตายขึ้น <laughs> บ่าวตายขึ้นมะขาม แหม น้องอันเนยฮ้อง
คือบอกใจฉันเอามาข้ามโลกใจบอกเมื่ออันนี้ก็ได้แล้วกันได้
เออ บ่าวตายสั่นเอาเมื่อเบิดแล้วแม่อันเนยบ่ได้ดอกแน่เพิ่นห่วงพี่น้องเอ้ยเพิ่นนั่น เออได้ได้ซะได้ เออ
เรื่องว่าบ่
ป๊าดโธ่มัน โพดโพ ไปเก็บไว้ไว้ไปเก็บให้แม่เขียวไว้ไว้เขาสิเอาเบิดนะฮะ แม่แม่ลงแล้วแม่ ไปเก็บให้แม่เขียวไว้ไว้แล่นไปแล้วพี่น้องเพิ่นย้านแม่เพิ่นบ่ได้ มันรู้จักความเนาะว่านั่นอาเนยนี่ เพิ่นไปเก็บให้แม่เพิ่นล่ะ <coughs> พี่น้องเอ้ยอาการเพิ่นก็ ดีขึ้นกว่าเก่าแล้วเฮาก็ตกใจเนาะน้องคำก็เห็นมาก็พาออกมาหาเพิ่นโลดพี่น้องเอ้ย ยังก็ดีขึ้นแน่แล้วแม่ใหญ่จึ้นก็ได้ จักหน่อยมันก็หายมาเอ้ย ค่อยเป็นค่อยไปไปเรื่อยๆนั่นแหละ
เป็นผู้เฒ่าเนาะ
แม่น คนว่าคนเป็นกะโตแน่บาดนี้ มันก็สิ
ขึ้นอีกก็บ่จัก มันเป็นเนี่ยมันเจ้ายากเลย
แม่น และคนว่าคนอ้วน
ว่าสิลงคนสิตกก็ปวดแล้ว เขาจะยินเขาว่า
โอ้ ว่าอีหลีนี่ ตาย
เจ้าง่ายแล้ว
เฉพาะแม่ถ้าปวดขานะ <laughs> ดูพี่น้อง ขยเยกขยเยกไปอีกเลย ดูพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไปยังอันนั้นดอกหั่นนะ พี่น้อง เพิ่นก็สิย่างไปแบบซี้แหละเนาะ มาๆๆ ล้มได้ยาย ล้มได้ยายเด้อ พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควร สิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สำบายดีพี่น้อง เพิ่นก็เป็นเปะปังปะไปเลยพี่น้องเอ้ย
ว่างกับว่างอยู่บ่กำกำ
ให้กว่าเป็ด แบบเป็ดอะไรเงี้ยกับพี่น้อง เป็นเปะเป็นปะเพิ่นไปกันเลยเนาะ
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง